Pinterest Pinterest แล้วก็ มีสีแดงเหรอเพิ่มสีแดงด้วยได้ไหมคะ
จะเป็นนักการชาลีเฮ้ยลองดูอีกทีเฮ้ยตรงนั้นมองไปเห็นพี่หรือว่าตัวนั้นเป็นพี่ตาเมโอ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 ตาเริ่มไม่ดีเก็บตรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมัน
ใช่ไหม
ส่งให้ใครบ้างก็ไม่รู้ โอ้
เกมกันสักนิดนึงอุ้ย อ้าวนางรองเท้ามาหนึ่ง นี่ฮะ อะไรคะเนี่ยน้อง
ฉันดีต่อใจ I've got a crush on you that it's all I wanna do ทำไงดี crush on you อย่างนี้
ยิ่งช่วงหลังๆมาพี่ปั่นดำน้ำผิวพี่ปั่นคล้ำใช่ไหมสีรอยสักมันก็เริ่มเข้มขึ้นเข้มขึ้น
นะคะ ดีน้องไม่เล่าละเอียดว่าลืมตาก่อน แล้วก็อะไรแบบนี้เฮ้ยแต่น้องเป็นคนมีอารมณ์ขัน น้องเป็นไก่นะคะทุกคน
โอ้ผมกำลังจะเล่นเลยอันเนี้ย
คุณแม่คุณแม่เพลงอะไรคุณแม่เอ้ยเอาอะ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 
แกงกันปะเนี่ยแกงวันเนี้ยคนที่บอกเอลดี
มาเร็ววันนี้ใส่กางเกงมาไหม มีคนถามว่าวันนี้ใส่กางเกงมาไหมวันนี้ไม่ใส่กางเกงเหรอฮะ สายตา มีแต่ เรา ซับซึ้งซับซึ้งซับซึ้ง เอ้ยอุ๊ยวันนี้ต้องไปถึงห้าหมื่นแล้วฮะ พ่อพ่อเร็วเป็นเรื่องของขวัญเร็ว อีกนิดนึงจะห้าหมื่นแล้ว
วันมันก็มีข่าวใหม่
ข่าวคนอื่น
คือเราอะ เออเราอะมีชื่อเราเลยมีข่าว
เออ
แต่ว่าคนอื่นที่เขาพยายามให้ทำให้ตัวเองมีข่าวอะ เป็นเพราะว่าเขาอะไม่มีชื่อ
เออเอออันนั้นอันนั้นอาจจะแบบ
เกมกด play แล้วแพ้ไม่ได้ play again ได้ Boom bap rap to track the battlefield มา crew gon swag swag with me
สถาปนาตัวเองเป็นแม่มด ใช้คำว่าชูชีวิตแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือสิ่งที่เราอยากรู้มานานอะไรเงี้ย get feel ป่ะเออจริงๆอ่ะแม่แค่มีความรู้สึกว่าบางครั้งโลกในจินตนาการอ่ะมันเติมเต็มส่วนหนึ่งในชีวิตจริงของเรา
อ่ะเต้นช่วยกันเต้นลูก
ช่วยแม่ทำมาหากินลูก
ไปไป
เอามาเร็ว
เออว่าซาดว่าซาดนะคะ
เขาทำอะไรกันเนี่ย